สวัสดีครับผมผู้จัดการและผู้บริหารวง Shimaidol นะครับจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับที่มี สมาชิกจบการศึกษา 4 คนนะครับคือสมาชิกทั้ง 4 คนเนี่ยได้แก่นุกนิกออมสินบีบิวแล้วก็น้องเพลงนะครับ จบการศึกษาในวันที่เราหมดสัญญาฉบับที่ 2 นะครับ ก่อนหน้านี้มีการต่อสัญญาไปแล้ว 1 ครั้งน้องก็อยู่กันครบนะครับ เพราะฉะนั้นการที่น้องไม่ต่อสัญญาเป็นเรื่องปกตินะฮะเราไม่ได้จะเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ว่า น้องก็มีเหตุผลส่วนตัวแตกต่างกันไปนะครับที่เราก็จะไม่พูดถึงนะครับ ส่วนทิศทางวงต่อจากนี้ก็ตอนนี้กำลังรับสมัคร สมาชิกเป็นรุ่นที่ 2 อยู่นะครับเปิดถึงวันที่ 20 ธันวาคม ยังไงก็รอติดตามนะครับวงเรายัง จะก้าวต่อไปแน่นอนครับผมครับสวัสดีครับ
บอกความรู้สึกตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย เป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ตั้งแต่วันแรกนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในวงก็รู้สึกดีใจนะคะ ทุกๆคน น่ารักแล้วก็อยู่กันแบบครอบครัวค่ะ จนถึงวันนี้ก็ยังเลิกรักน้องๆทุกคน member ทุกคนไม่ได้เลยค่ะ ก็ จะรักน้องๆตลอดไปค่ะ
อยากฝากอะไรกับแฟนคลับบ้างไหมครับ
ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ แฟนคลับทุกๆคนนะคะ ที่ให้กำลังใจหนู support หนูมาตั้งแต่วันแรกนะคะ ที่หนูก้าวเข้ามาในฐานะ member ของวง Shimaidol นะคะ จนถึงวันนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ support หนูต่อไปด้วยค่ะ
ช่วยโพสท่า10 วิ ช่วยบอกความรู้สึกหน่อยครับแล้วตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างครับ
ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายเหรอ ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาอยู่วงนี้นะคะ เพราะว่า อย่างพวกท่าเต้นเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีส่วนร่วมในการแบบช่วยคิดหรืออะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองด้วย ใช่ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคน
ช่วยบอกอะไรกับแฟนคลับหน่อยนะครับ
ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ ก็เราก็ไม่ได้หายไปไหน อาจจะ มาให้ทุกคนได้เห็นหน้าเห็นตาบ้าง ก็ยังไงก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะคะ
ครับ ช่วยบอกความรู้สึกตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายหน่อยครับ
ก็ตั้งแต่วันแรกนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ support หนูมาโดยตลอดนะคะ จนวันนี้เป็นวันจบของหนูแล้วเนาะก็จริงๆ ก็มีเหตุผลส่วนตัวแล้วก็หมดสัญญามาด้วยนะคะ แต่ละคนเนาะค่ะ ก็ยังไงก็ขอให้ติดตามหนูต่อไปด้วยนะคะ
ฝากบอกอะไรกับแฟนคลับหน่อยนะครับ
ค่ะก็ขอบคุณอีกเหมือนกันค่ะที่คอยมาดูหนูนะคะ คอยตามหนูมาตลอดนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราจะเจอกันในถามาใหม่นะคะ
ช่วยบอกความรู้สึกหน่อยครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะวันแรกที่หนูเข้ามาก็หนูเป็นคนที่เข้ามาหลังพี่ๆนะคะ เพราะว่าหนูไม่ได้รับเรื่องตั้งแต่แรกแต่ก็พี่ๆทุกคน friendly มากๆเลยค่ะ ทุกคนดีกับหนูมาตลอดจนวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามและขอบคุณพี่ member แล้วก็พี่ๆผู้จัดการด้วย ก็ขอให้ติดตามพวกเราต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
อยากฝากอะไรถึงแฟนคลับบ้างครับ
ก็ขอฝากติดตามเพื่อนๆที่ยังอยู่ในวงต่อ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราที่ออกไปแล้วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ที่มีเธอกับฉัน จะทำให้ทุกๆวันต่อจากนี้ อาจมีความทุกข์บ้าง แต่ฉันจะไม่ห่างเธอไปไหน ที่ตรงนี้อยากให้เธอรู้ไว้ จะเป็นของเธอไม่ว่าจะวันไหน วันไหนที่ไม่ไหวให้เธอเข้าใจ